That's one small step for man, one giant leap for mankind.
Welcome ดรติน
นี่ลงสระเลยลงสระเลย
ยินดีที่ได้รู้จัก ผมธันวา
เขาดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ธันวานักร้องนำวงมูลชาย ดังมาก พ่อลูกแม่งเกลียดกันชิบหาย
สำหรับเลิศ เราต้องรู้ว่าอะไรควรรักษา อะไรต้องเสียสละ เพื่อเป้าหมายที่ใหญ่กว่า
แล้วหน้าที่สื่อมันคืออะไรวะพี่
ใครมีความเห็นเรื่องนี้บ้างครับ
มีครับ ทำไมปัญญาชนที่กลับจากเมืองนอก ชอบเอาทฤษฎีฝรั่งมาอธิบายสิ่งที่เราต้องเจอทุกวัน
เราต้องสร้างพื้นฐานให้คนด้วย
พวกเราจะไม่หยุดแค่นี้เว้ย
ฉันอยากให้เลิศ แต่งงานกับเทวีลูกสาวฉัน
สุดท้ายทุกคนก็ต้องจากไป มาหนึ่งสองสาม
พวกหัวรุนแรงไม่ใช่ผู้บริสุทธิ์
มึงจะเอาตัวไปเสี่ยงทำไม
ชีวิตโคตรที่คนนะเว้ยพวกแม่งกันแหละ
แต่ก็ไม่มีใครอยู่เฉยๆ แล้วเปลี่ยนอะไรได้เหมือนกัน
ขอต้อนรับทุกท่าน สู่แกรนด์พาราดิโซ ค่ะ
จัดดิไอ้เฟี้ยว
ไทยบุกเบิก No system is perfect. น้องมันติดคอมมิวนิสต์
บ้าเหรอ
ยินดีต้อนรับสู่อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ Cheers.